เอ้ยอาจจังวะอาจจังวะอาจจังวะ เอ้ยอาจจังวะโลโลโล โอเคลดเสียงก่อนโอ้อ่านแล้วโอ้สวัสดีนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ผมได้สุ่มแรงมาและเจอแผนแต่งนะครับดูดิผมเข้ามาระบบสี่ สอง หนึ่ง สี่เอ้ย สาม สอง หนึ่ง สี่นะผมโอ้โห โอ้มันมันเป็นแผนแต่งแน่ทุกคนคือมันไม่มีแผนไหนหรอกครับที่โอ้โหวัดขนาดนี้แผนวัดมากนะ โอ้โหแล้วผมสุ่มมาเจอครับผมแม่และมาสไตล์ฟิกโกเตอร์ด้วยนะคนดูก็ช่วยผมหน่อยนะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นแผนแต่แต่ผมว่าเป็นแต่งแน่ถ้าคนดูเออว่ามีแผนไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าเป็นแผนทีมไหนนะเดี๋ยวผมจะไปหามาเล่นให้นะ ถ้าไม่ใช่แผนแต่งนะแต่ถ้าเป็นแผนแต่งก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคทิ้งเขามาก็ดูด้านเลยผมจังหวะนี้จ่ายมาที่อาร์เลสเดอร์โนล้ำไปก่อน แม่เป็นอาโน ซี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับผมอาโนกองกลางนะ มาทีมเราได้ตั้งเก่งกันบ้างนะตอนนี้ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะ <laughs> บอกก่อนเลยตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนนะตอนนี้นะ <laughs> คุณก็อาจจะแบบตีตื่นเต้นบ้างนะผมโอเคตัดได้ คิมิส จ่ายมาผมโฟเดน สวยเซสกี้ ยัดมาตรงนี้ผ่านไหมไม่ผ่านนะผมแม่ติดเมสซี่ฮะ โอ้เลยเมสซี่มาได้เรียงเรียงครับผม double touch หนึ่งทีมาได้เรียงเรียงแทงไหมแทงไหมคาซิมิโร่ผมก็จะรออยู่อะไหมเราโอ้โหแล้วตัวนี้อาโนอาโนเล่นไหมเล่นไหมเซสกี้โอ้โอ้แล้วตอนนี้อาโนซัดแล้วนี่หูยหลุดเสาไกลครับผมมาเลสเดอร์อาโน ได้ลองครับผม ทีมเรายังตั้งเกมไม่ติด <laughs> จังหวะนี้ โอเคบอมยาวไปโรโด พักมาได้ไหมโฟเดนตัดช่องนี้ซีเลสกี้ไม่เข้าใจครับผมคาซิมิโร่โอ้โหปอบบอมผ่านหน้าและทีมเขามาแล้วครับผมฟิโก้เลี้ยงออกมาลุยฟิโก้ฟิโก้ตอนนี้เจอครับเจอผมไปดีมาดีตำนานก็เจอเชเชนโก้ผมไปดีโรโดตอกสวยและซีเลสกี้แทงไปตอนนี้เอาละครับฟิโฟเดนมาโฟเดนล็อกหนึ่งทีแล้วก็ตัดให้ซีเลสกี้เรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์ไปก่อนจากซีเลสกี้ครับผม เออลูกนี้ครับตามสเต็ปฮะล็อกก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตัด ให้ตัวที่สอดขึ้นมาอย่างนิ่มๆก็เทียบผมคิดว่าโรโดจะสอดนะที่ไหนได้ครับเป็นซีลิสกี้ hole player ครับผม เอาละครับช่วงนี้ทีมเขาจะได้เซตเกมขึ้นมาบ้างครับยังไงแผนแต่งโชว์ประสิทธิภาพหน่อยดี เมสซี่ฮะ เด็ดสวยผมมาคาจี้ดักได้เอาละครับเราจะสวนขึ้นไปอีกครั้งฮะจังหวะนี้แทงไปโรโดพลิกหนึ่งทีแล้วจ่ายต่อตรงนี้ซีเลสกี้คืนหลังกลับมาแล้วก็จ่ายไปเดอะบอยแทงไปซีเลสกี้ครับซีเลสกี้ซัดแล้วนี่โอ้โหติเซ่ครับผมโฟเดนนายทันโฟเดนนายทำได้โฟเดนล็อกหนึ่งทีโอ้โหแต่แพ้เหลี่ยมสักโคฮะ โอ้ แล้วโดนผมออกไหมเนี่ย อ้าวน่าเตะมุมมองผมจังหวะนี้แต่ ผมไม่มีนักเตะเท้าซ้ายมาตลอดเลยนะ เปิดเข้ามาตรงนี้ป๊อปเป้ก็เข้ามือนารุจิดอนนารุมานะผม คือถ้าเป็นแผนแต่งจริงอ่ะ คือเขากล้ามากนะ ถ้าเป็นแผนอันนี้คือในกรณีที่เป็นแผนแต่งจริงนะ คือเขากล้ามากนะ คือแผนแต่งอ่ะมีโอกาสเสี่ยงโดนแบนนะผม แต่เขาก็ยังไปทำมานะไอดีเขาก็เติมเยอะนะ มีแพ็กอิตาลีอย่างโดนารุม่าด้วยแล้วก็มีแพ็กเมสซี่ด้วยนะ โอ้ทีมเขากล้ามากจริงนะทีมเขาเติมด้วยนะ โอ้กล้าไปทำแผนแต่งอะไม่รู้โดนแบนหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้อง เอ่อสอบถามจากผู้รู้อีกทีนะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เออ แต่ผมได้ข่าวมาว่าถ้าทำแผนแต่งอ่ะจะโดนแบนนะ เออ โอ้ของเขากล้ามากนะ ดูดิคือเขามีทั้งดารุจิดารุมาเติมนะ แล้วก็มีทั้งนั่นอ่ะ เออเมสซี่เติมด้วยนะ โอ้ทีมเขากล้ามากนะโอ้ถ้าเป็นผมผมไม่กล้านะเติมขนาดนี้ คือ <laughs> แล้วเป็นเล่นแผนแต่งอ่ะคือไม่กล้าจริงนะ แต่ได้ไหมไม่ได้ครับผม ทีมเขาจะได้สวนขึ้นมาที่ฟิโก้อีกแล้วผมตอนนี้ฟิโก้ได้หยอดไหมไม่ได้หยอดนะอย่างนี้จ่ายไปก่อนเดี๋ยวบอยสวย ตักเข้ากลางไป สวยผมซิสกี้จ่ายไปสวยเลยโฟเดนคืน แล้ว one two ตรงนี้อาแล้วฟิโฟเดนโฟเดนตัดเข้ามาตรงนี้ให้โรนัลโดซัดแล้วนี่ฮูติดเซวารานโอ้ติดบล็อกวารานผมจะจะได้อยู่โฟเดนตัดกลับมาต้นโอ้โหโฟเดนมึงมีมึงมีแรงไหมเนี่ยมึงกินข้าวหรือยังเพื่อน โอ้และ สวยซิสกี้ยัดโอ้โหติดสกัว อ่าทีมเขาจะได้สวนขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหทำไมสโกทำไมซิสกี้บวกว่าสโกโอ้กรรมการไม่เป่าด้วยโอ้โหเกินไป โอ้โหแล้วทีมเขาจะสวนขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเบนเซม่าป๊อปเป้และเจออาคาชิผมปั๊มนี่สวย อ่าจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์กันในครึ่งแรกนะครับผมโอ้ทีมเขามีโอกาสยิงหนึ่งครั้งเองนะและไม่เข้ากรอบด้วยของอลิซเดอร์อาโนนะ ขอเรามีโอกาสยิงสามครั้งแปรเปลี่ยนได้เป็นหนึ่งประตูแต่ก็ยังไม่คมเท่าไหร่นะต้องแก้เกมกันหน่อยครับผม ครับเราจะปรับเปลี่ยนแก้เกมกันหน่อยนะหาเล่นมา โอเคดูดิ คือชัดเลยอ่ะคือเขาเป็นระบบสี่สี่สองเออไม่ใช่สี่ดิสามสองหนึ่งสี่นะครับผมคือเป็นแผนวัดมากนะ คือถ้าแบบกองหลังไม่เหนียวจริงผมว่าอาจจะพังได้นะเพราะว่ากองหลังเขาจะเพราะว่าเกมรุกเขาจะ ยืนแบบเขาเรียกไงนะ แบบว่าชนกับกองหลังสี่ตัวเลยคือแบบเกมรุกก็สี่เกมรับเราก็สี่มีโอกาสหลุดได้สูงนะต้องเล่นอย่างละเมียดละไมนิดนึงนะผมโอเคขึ้นมา จ่าไปเซเชนโก้โอ้โหยังติดอยู่ฮะไอทีมเขาจะสวนขึ้นมาจังหวะนี้คาเซมิโร่ ตัวไปไม่ได้ผมอ่าแล้วทีมเขาจะโอ้โหแทงช่องนี้เชเชนโก้นายทำได้เชเชนโก้เอออ๋ออ๋อไม่มีใครเล่นแล้วเคลียร์ไปก่อนอ๋อเป็นดีสวย สวนมา ไปแล้วแทงไปช่วงนี้เห็นแล้วซิลิกี้และจ่าย one two ตรงนี้ไม่น่าล้ำครับผมแล้วเปิดเข้าไปเออนี่งานแล้วโอ้โหที่เซตจิโรนารุมาโอ้จะพูดที่เต็มทำไมก็ไม่รู้แต่นี่แล้วยิงอีกทีโอ้โดนารุมาอีกและสั้นอีกทีครับผมโอ้โห ยังไม่ได้ผมโหซอนเฮมินนะ โอ้โหทีมเขาจะได้สวนขึ้นมาจังหวะนี้ทีมเขานี่สวนอันตรายมากนะต้องต้องระวังนะทีมเราโอ้โหหลุดไปได้คิมิกคิมิกกระแทกไปไม่ลงคิมิกโอ้โหได้ยอเข้ามาตรงนี้ได้โคโอ้โหได้แกมเซบ้านเคลียร์ไปโอ้โห อุ้ยอันตรายครับผมซิลกี้มาซีเลสกี้ยังฝืนมาได้อยู่สวยจ่ายที่ซอนสอนจังหวะนี้ speed ยาวๆผมเล็กล็อกกลับมาก่อนจ่ายสั้นๆก็ซีเลสกี้ สวยไปฮาแลนด์ตัดมาช่โอ้โหจะได้ตัดเมื่อกี้นะผมว่าเรียบร้อยแหมทีมเขาวัดนะ ทีมเขาหน้าเยอะจริงฮะแต่ว่าหลังก็เหลือแค่สามตัวบอกไว้เลยอะซอนมาเปิดเข้ามาตรงนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหยังไม่ได้แล้วเจโอ้โห เคียซ่าโอ้โหไม่ได้ฮะ อย่างเล็ดเชซิงโก้ได้อยู่ เราก็บอมยาวไปเลย เราแบบวัดไงเราเป็นเราก็วัดเหมือนกันทีมเขามาเป็นวัดผมก็วัดเหมือนกันนะไม่ได้วัดนะผมแม่โอ้สวยผมเชซิงโก้จ่ายไป และถ่ายช่องโอ้โหซอนมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับผม แหม่ เป็น วารานจะเล่นนะทีมเราปรับกันรุ่นหนึ่งหลอดเลยนำอยู่ก็ไม่สนนะผมผมขอต้องการสองสามประตูนัดนี้ เบิ้ลไปสวยจังหวะนี้และแทงไปช่องนี้และเดอะบอยแทงอีทีอาร์และซอนมินได้วัดสปีดนะซอนดูเหมือนจะชนะด้วยผมและเปิดเข้าไปตรงนี้เคลียร์ซ่าไม่ถึงนะผมโอ้โห คาซิมิโร่ได้ไหมยังได้อยู่คาซิมิโร่ยังเคลียร์ไม่อยู่แต่นี้จ่ายไปและแทงอีกทีโอ้โหจะหลุดไปได้เมื่อกี้ซอนมินได้หลุดเลย แต่ทีมก็ได้สวนขึ้นมาผมอ่าและดักได้อีกแล้วจังหวะนี้ทีมเขาไม่มีโอกาสเลยอ้าวสวยซอนเปิด เต้าไปตรงนี้เคลียร์เศร้าไม่ได้เลยเออร์ลิงฮาเล่นเรียบร้อยครับประตูที่สองมาจนได้ผมจากเออร์ลิงบอลฮาเล่นนะผม <coughs> ภาคโอ้ยภาคเยอะเกินแล้วเจ็บคอเลย <laughs> คือภาคคลิปทีนึงก็ผมใส่สุดอะครับผมผมก็ผมใส่สุดอะบอกตรงๆอ้าว และนานแบบนี้อ๋อเรียบร้อยฮะโอ้โห อะไรอะแผนแต่งกดออกอะครับน้องๆหนูๆโอ้โห อะไรอะเออทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่าเป็นแผนแต่งหรือว่าเป็นแผนสโมสรไหนนะถ้าเป็นแผนสโมสรไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมก็จะไปหาดูนะครับผมเออว่าเป็นแผนทีมนี้จริงหรือเปล่านะฮะแต่ผมว่าแผนแต่งแหละแผนว่าขนาดนี้ผมว่าไม่มีนะไม่มีทีมไหนเขาบ้าเล่นหรอกนะผมว่าเต็มที่ก็ เป็นอะไรนะ สี่สองสี่อ่ะเออผมว่าน่าก็วัดสุดเลยนะไอเนี่ยมาแบบสามสองหนึ่งสี่แบบเหมือนแบบมีเกมลุกห้าตัว พูดตรงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่องประวัติเขากันหน่อยนะคลิปนี้อาจจะไม่ตัดนะผม <laughs> คือคลิปมันสั้นเลยนะผมคลิปมันสั้น โอเค <coughs> คือจะไปส่งประวัติเขากันหน่อยแต่วันนี้ โอเค ตรงนี้แล้วก็กดที่ game plan โอเค โอ้โห นี่ไง มาในระบบ สาม สอง หนึ่ง สี่ จริงๆนะ แต่ทีมเขากล้ามากนะดูดิ กล้าแบบที่จะเอาเอาเอามาทำแผนแต่งนะดูดิ มีดอนนารุม่าด้วยนะ โอ้เมสซี่เติมนะ ผมรู้เลยฟิโก้สโกนี่ก็ได้มาจากของฟรีนะนี่ก็เข้าใจนะ แต่โอ้โหคุณกล้าเล่นมากนะ เออนะครับ อยู่ก็เคยไปอยู่ถึงดิวิชั่นสามนะ เออ กล้าเล่นนะ กล้าแผนแต่งที่ถ้าเป็นแผนแต่งนะ คือแผนแต่งก็มีโอกาสโดนแบนได้สูงนะ อย่าไปหาทำกันนะครับผม โอเคผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เป็นแผนแต่งหรือว่าไม่ใช่แผนแต่งก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ